ครับได้ใส่กบลงไปครับนี่ คั่วให้เข้ากันกับเครื่องเทศครับ หอมๆครับพี่น้อง กินกับข้าวหอมๆแซ่บๆเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาไปโชว์ลงหน้าเอาไว้มากินดีๆได้มันจะรีบจะได้แล้วหกตุ่มน้อยมันชอบนะ เดี๋ยวจะเอากระทะมาให้ก่อนเลย
เมนูกบครับมื้อนี้ครับ มาพอกันย่ำแรงๆครับกับบ่าวเดนครับ จัดให้ครับมื้อนี้ ได้กบนามาซีโตครับ อัน หมู่เพื่อนฝูงมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ จัดเลยครับโลกูกลัวครับ จัดไปเลย เครื่องปรุงก็ได้เตรียมไว้แล้วครับ แต่กบ บ่าวเดนสิเอาไป ปิ้งก่อนครับ ไปย่างก่อนครับ
เซียนกบนามาแล้ว
พี่ครับเซียนกบนาครับหมู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เซียนกบนามาเลยเด้อครับ ยังเอียนอยู่เฮือนบ่ได้เอามานำ
ครับเดี๋ยวเมนูต่อไปครับ
ใส่มื้อเช้าลืมยามบ่ได้ลืมดอกบ่ได้ยามเลยครับ
นี่เครื่องปรุงก็ได้ตำแล้วครับ ก็สิมีข่าตะไคร้ ใส่กะปิจักหน่อยครับ พริกไทยเม็ดก็ตำลงไปแล้วครับ เครื่องปรุงเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับ ซอสเขียวน้ำมันหอยผงนัว น้ำปลา ใบกะเพรานาครับพี่น้อง ใบกะเพรานาหอมๆ จัดเต็มครับมื้อนี้ครับ คนอีสานครับก็กินแบบอีสานเฮาเนี่ยแหละครับ
มาครับแม่ไปตรอกเนี่ย
มาเด้อพี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างประเทศมาแซ่บนำกันครับ เดี๋ยวให้ปิ้งกบก่อนครับ ปิ้งพอเฮิมๆครับ
ร้อนร้อน
เตาก็ได้ ติดแล้วครับ ไฟก็ได้ติดแล้วครับ
บ่อน้ำเขียวน้ำแดงก็บ่
กินบอกแม่นักวะบอกปีซะ
โอ้
ปิ้ง ร่นพอเฮิมๆครับ
เดี๋ยวให้ยังหน้าที่ไปชุ่มปรุงแสดง
ปิ้งแล้วก็จะเอาไปฟักซับครับบัดนี้พี่น้องครับ จังคอยติดตามเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บมานัวนำกันครับยามแลงๆครับมื้อนี้ ได้เชฟ
สรุปแล้ว
หมู่ครับมาเล่นน้ำครับ จัดให้ครับมื้อนี้ คอยติดตามครับ
ถ้าวันนามันจั่ว วันนี้ที่เกียที่ไทยที่โอ้ไปที
มือเฮายางแล้วก็เอามาล้างน้ำครับพี่น้อง สีโตครับ โลกัวๆครับพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้ แซ่บๆอีสานบ้านเฮาครับ เด้อมาเด้อมาเด้อ
ใส่
เดี๋ยวให้ซับก่อนครับ
เริ่มใส่ร้ายเลย
เออเชิญไทยออกมาเวียนกันแค่
มันกระดาวเนาะ
ดูน้องคนเมืองบอก
นี่ครับ
ได้ดีเขาจะเกลียดได้
ได้ซับเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็สิตั้งกระทะ
ได้กินผู้ค่าย
นี่ครับ
กดได้เด้อ
เจียวเกลือกันกินกันเคยมา
เนา
เครื่องเทศ เราต้องเอามาคั่วก่อนครับให้หอมๆก่อนที่ใส่กบลงไปครับ
น้ำไม่ใบ มีใบมะกรูดอยู่บ่
ใบมะกรูด เดี๋ยวไปเก็บยังไง
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
มี
กูจะไปไว้เขายาก
คั่วไปก่อนครับ คั่วเครื่องเทศให้หอมก่อนครับพี่น้อง
เอ๊ะมัน
สูตรแบบ บ้านๆเฮาครับ กินแบบง่ายๆครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับได้ใส่กบลงไปครับบัดนี้ คั่วให้เข้ากันกับเครื่องเทศครับ หอมๆครับพี่น้อง กินกับข้าวฮ้อนๆแซ่บๆ เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เมื่อคั่วเข้ากันแล้ว กะสิใส่ใบมะกรูดก่อนครับ คั่วให้เข้ากันก่อนครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
พี่ครับเครื่องปรุง มีเบิดทุกอย่างครับ ใส่ตามใจเฮามักครับพี่น้อง แต่ขาดบ่ได้ผงนัวครับ วันนี้ เชฟเพิ่นก็สิใส่อย่างละน้อยอย่างละน้อยครับร่วมกันครับ หลายๆอย่าง
ยังแบบประกันไว้น่ะ
ยอง
ย้อน
เป็นปากนักพวกพี่เมียเนาะ
ใส่พริกหน่วยลงไปครับ
นะ
เป็นปาก
ใส่ลูกโดดลงไปนำครับ
บน
ขันมักเผ็ดก็ใส่ลงไปนำ
ตู บัตร
ขันบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับพี่น้อง
อันนู้นมันโตเนี่ยคนโต ประกันเราเรียกเราคือประกันมันต้องไปเต้น
เออ โอ้บ้าน
เดี๋ยวหักมอบเตี้ย เมียเขา เต้นตอนเมียเขาก็เตี้ยเลย
แม่ที่แรกเขาก็คิดว่าจะไม่ติดเยอะขนาดนี้
ทำแล้วครับ
เนี่ยยัง
ตอนนี้เขาไม่รับแล้ว
นักคนใกล้เลย
เออคือเต้าคือนะก็คือ
กินเป็นลืมป่วย ร่างกาย
กูซีกันเป็นคนที่แบบกินเหล้าแกไปยัง
เอ้ยทำแบบนี้ที่พวกที่เรื่องเลย
เครื่องปรุงก็ใส่ลงไปเลยครับ
ว่าไกลๆมันไปไกลๆมัน
ขั้นตอนสุดท้ายก็สิใส่มะเขือครับ
ตั้งตัวเลย
มะเขือใบกะเพราตามหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มะเขือสุกก่อนจักหน่อยครับ
ไปอายุมาที่ไปเจ็บแล้ว
ก็สิเติมน้ำจักหน่อยครับพอได้สดครับ
ไป
แซ่บ
แต่ยังเรียนพวกเงินจ้างอะไรนู้
มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำบะเดือน
อายุมุตตา เอางานการมา
แม่นี่นะตาผมชอบเปิดเลย
แซ่บครับนี่
วันมันซื้อเป็นลืมป่วย
เดี๋ยวให้มะเขือสุกก่อนครับ
ตามมือเป็ก
ก็สิใส่ใบกะเพราลงไปครับ
ลูก
แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
อายุมันที่บอลตาปรา
จะไปสักร้อยกลง
ธรรมดาหน้า
เสร็จเลยครับพี่น้อง ต่อไปก็สิใส่ใบกะเพราครับขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ใบกะเพราครับ
เออไอ้เต้ได้
ใบกะเพราเนี่ยกับใบกะเพราหน้าเฮาเด้อครับพี่น้อง
ต้องเตะ
ใบกะเพราโพ่นบ้านเฮาเด้อครับ อีสานแท้ๆครับ บ่าวเดนอีสานใต้ครับพี่น้องมาเสียบน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เสียเครื่องเป็นเสียไหน
เสร็จครับ เรียบร้อย ให้ใบกะเพรายุบจักหน่อยก็ชิมได้เลยครับ
นั่นเลย
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่สีชิมมังกรครับพี่น้อง
บักอ้าว
คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆครับ
โอ้มันก็ลวกปากกันเนาะ
คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆ
กระดำคือหมูไอ้เงินดู
บ่ต้องเป่าครับ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บสุดยอดครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ ผัดกะเพรากบนา
น้ำก้นรถเกียว
อันหมูเอามาให้ครับ
น้ำก้นรถเกียวเขา
ปิ้งย่างพอเฮิมๆกับมาฟัก พร้อมใบกะเพราหน้าสุดแซ่บครับพี่น้อง
ไอ้มันหักละติดเหล่าละ เอาเดี๋ยวไปเลยไป
นุ่งดูกระจาน
คลิปนี้ บ่าวแดนก็มาแนะนำ การ
ลงกระดาษ
ผัดกะเพรากบ
น้ำมัน
แบบ
บาง
บ้านๆแบบอีสานบ้านนอกเฮาครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ครับ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับก็จะได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เกิดอ่อนเนี่ยกี่รู้ปีไงเฮ้ยจังพวกนอนเตียง
จะนี่เขาไปแกงที่หลังคอยเห็ด นี่เด้
กี่หมอคนเคยไหน
มันคนเนี่ยก็มันก็มีนอเขากินแล้วเนาะ กินเท่าไหร่นี่ แม่ไปอีนอนแม่ไปนี่ต้องลางบ่
นั่นจะนับ บ๊ายบาย
แล้วก็ไปดองมันละแต่ก็บ่